สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้า ตำอีกแล้วพี่น้อง
วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวอีกแล้วเนาะ แม่น้องสิงห์น้องสิงห์คือเก่า
อยู่บ้านคือเก่าพี่น้อง
อยู่บ้านคือเก่ามาอัปเดตตั้งแต่แนวกินเนาะ
ฝนก็สิตกพี่น้องมืดมาแล้ว
ฝนตกคู่มื้อเลยมื้อนี้นะเออมื้อนี้ <laughs> ช่วงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกคู่มื้อเลย มีหมักพริกมีกระเทียมตำแหลกแล้วเนาะ
ใช่ ตามเคยนะพี่น้องเหมือนเดิม
แต่ว่าเราเปลี่ยนแต่แนวตำเนาะมาอัปเดต กันการอยู่การกินคือเก่าเนาะ เฮ็ดกิน อย่าพาเบื่อกันได้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ตำไม่เบิ่งว่าสิว่าเนาะ
มามาพี่น้องจะได้อยู่ใกล้ก็มาโอ้ช่วงนี้เว้นระยะห่าง
ช่วงนี้บ่ให้ไผมาเนาะ <laughs> บ่เบิ่งได้ยินบ่พ่อแม่พี่น้องเสียงฟ้าดังพู้
<laughs> ไม่บ่รับแขกค่ะ ผ้าห้องหึมหึม
ตกไปละยกหนึ่ง
สีนัวๆแล้วเนาะพี่น้อง นัวเป็นนัว
เอาปลาแดกลงไป
โอ้บ่มีมะเขือเทศฉันเดิม มีก็บ่ใส่นะพี่น้อง
ยังบ่ได้บอกเลยเนาะว่าสิตำหยัง เดี๋ยวลุ้นไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง
มีหยังกันบ่บ่บ่มีก็บ่ใส่นะพี่น้อง บ่ได้ไปตลาด
ตลาดก็บ่ได้ไปเลยเนาะ ไปพาไปแล้วก็พามาพ่อแม่พี่น้องเลย บ่ได้เลาะได้แหละหยังเลยช่วงนี้ ย้านแรง
หูหลาตาตื่นว่า
อืม
ไปซื้อของแบบแล่นหน่อยเด้
ขี่รถก็บ่แนมหลังได้กูมื้อนี้ <laughs> อ้าโธ่มักนาวเรา เบิ่งไปนำกันเนาะทีละขั้นตอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอัปเดตแต่การตำเนาะ กินก็สิว่าสิกินให้เบิ่งก็ฝนก็ ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกมาอีกแล้ว
ใช่พี่น้อง อืม
อืม
มะเขือเทศบ่มีพี่น้องบ่มีก็บ่ใส่เนาะ จังใดเอานี่ลงแล้วได้
พอพอดีแล้วบ่
อืม นัวแล้วได้อูมามิ
อ่ะ นวดเลย นี่ ตำมาม่าเนาะตำหมี่
ยั่วต่อพี่น้อง
เดี๋ยวอ่ะ เบิ่งเบิ่งสีสัน
ชิมดู ชิมดูน้องบัว จางบ่
น้ำลายแตกเลย
จางเนาะ
ขอปลาแดก ขอปลาแดกกับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง พอพอ เข้มแล้วแกยากเลย พอพอพอ ห้องน้ำกันเนาะ <laughs> ไก่ก็ห้องน้ำอีกเด้ มาเจ้า ชิมมึงด้วยจากบาท มาเถอะสูตรเด็ดเผ็ดร้อนเนาะ ของขอนปากอีกแล้วมื้อนี้นะ
อืม
เป็นไง
พอพอ
มาเดี๋ยวหาเสียลงถาดกันเลยเนาะ
บ่มันจะเข้มโพดบ่
มาแล้วแล้วลงถาดกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
ลงพี่น้องลงทุกอย่างโอเค
มาเถอะ ลูกศิษย์นะเนาะอบลูกศิษย์ มื้อนี้มีลูกศิษย์นำ ป้าเถอะสีสันออกห่อนปากอยู่แล้วเนาะ มื้อนี้บ่ได้ใส่หยังหลายเลยเนาะบ่มีหมูยอบ่มีอันนั้นเลย เพียวๆเลยมีแต่ผัก
กินกับลูกชิ้น
ลวกผักกินกับลูกชิ้น
ครับโอ้รถแม่เทใส่รถบอกโอ้รถ มันเห็นลูกในรถในถาด
อ่ะอ่ะอ่ะมือน้องสิง มาพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อน้องบัวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มาอัปเดตกันเหตุการณ์กินเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นพ่อแม่พี่น้องว่าสิกินให้เบิ่งก็ เสียดายอากาศอึมครึมฝนกำลัง เริ่ม
จังไง
เริ่มลงเม็ดเนาะ
ยังบ่ทันได้จบจำสิได้แรงเลย
<laughs> ยันได้กินบ่จบสิได้นะโอ้ตั้งใจว่าสิกันนะเนาะว่าสิกินให้เบิ่ง มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางไกลทางไกลเนาะต่างประเทศ หลายๆประเทศคู่ประเทศเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมน้องบัว ก็มากินนำกันเด้อ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะ